เมื่อย่างเข้าเดือนเมษา สัญลักษณ์ของเดือนนี้คือดอกคูณสีเหลืองอุ่ยหุย ซึ่งมาพร้อมกับความร้อนแรงของดวงตะเวน สิ่งที่เราเห็นทางปลายหง่าไม้นั้นคือหน่วยบักม่วง บักม่วงนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์ และที่เห็นตรงหน้านี้ชาวพื้นเมืองแถบนี้เรียกกันว่าบักม่วงน้อย ยามมันสุกเอาไปยัดโบกแซ่บอีหลี ส่วนต้นนี้มักจะเรียกกันว่าบักม่วงใหญ่ มีแต่หน่วยงามๆเห็นแล้วก็เข็ดแข้ว ต้นนี้นั้นแนมไปเห็นแต่หน่วยจากภาค มีแต่หน่วยตรงๆ เหมาะกับการส่งแจ่วมากินส้มเป็นอย่างมาก อุ้ย
ยำกับว่าแหลกบ่
โอ้ โอ้ย
เอ้ยเอาคักบ่นี่เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
อีหลีบ่
เอาเอาเอา
อู้วะ
อุ้ย <laughs> เมนูนี้เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่มีอาการง่วงเหงาหาวนอนตอดเงาปอกปอก
เคยเคยเคยอันอัน มากมากคุยบอกแม่ มาไม่ต่อต่อต่อว่า
ส้มบักม่วงเป็นเมนูที่กินแล้วก็ส่วงบักคัก แซ่บได้ทุกผู้ทุกนาม ทุกเพศทุกวัย บักม่วงนั้นสร้างสรรค์เมนูได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นยำตำก้อย หรือจะเอามาคุยแจ่วคำปมๆก็แซ่บถือใจ การกินส้มบักม่วงนั้นเป็นเมนูที่ซีดซาดแซ่บถึงทรวง กินแล้วก็ทำให้ตาส้มตาหวาน ตาสื่นมอกกอก ยกโป้ให้เลย